อีกมุมหนึ่งที่ผมชัดเจนคือ มีอ่ามีพระอาจารย์นะครับที่เคารพก็คือบอกมาก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยการที่เราอ่ะไปทำบุญกับเนื้อนาบุญ
ค่ะ
ที่ดีเท่ากับว่าได้บุญมากถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราฝึกจิตของเราเป็นเนื้อนาบุญซะเองอ่ะ
อือฮึ
คือการบริจาคฝึกละทานศีลภาวนาฝึกทานคือฝึกละตัวเองอ่ะ
ค่ะ
ขัดเกลากิเลส เราก็ไม่ต้องพึ่งเนื้อนาบุญคนอื่นเราก็เป็นเนื้อนาบุญได้เอง
อืม
แล้ววิญญาณที่เราไปทำบุญเนี่ยเรามีความเชื่อแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
วิญญาณที่เราไปทำบุญเนี่ยเป็นวิญญาณที่หิวโหยมากโลกที่เรนเห็นวิญญาณเขาเป็นยังไงเวลาเราทำบุญเนี่ยอย่างวิญญาณเด็กวันนั้นก็ไปเจอเขาเป็นยังไงบ้าง
วันนั้นเราสวดบทพระมหาจักรพรรดิ
อือหือ
จากที่ตอนแรกเครื่องดีเทคได้แค่หนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่
พอเสร็จปั๊บวิญญาณมารับสวดมนต์กับเราเต็มเลย
อืม
อืม
บทเนี้ยเป็นบทที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า เป็นบทที่ปรับภพภูมิให้กับวิญญาณที่เป็นผีเร่ร่อนได้
อือหือ
อืม
ปรับภพภูมิให้กับวิญญาณที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นได้จริง
อือหือ
เพราะเครื่องเราตรวจจับได้จริงเยอะ
อืม
ครับ
มากนะคะ ที่บางคนบอกว่าทำไมอยู่ที่บ้านแล้วอยู่ได้กลิ่นศพได้กลิ่นคาวเลือดคุ้งเนี่ย
อืม
คือเขามาหาคุณเขามาขอความช่วยเหลือจากคุณ ถามว่าทำไมเขาเข้าบ้านได้ เพราะเขาเคยเป็นบุญ คือเหมือนเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ หรือเป็นญาติพี่น้องเก่าที่เขาขอส่วนบุญส่วนกุศลจากคุณได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมีใบผ่านอะ
ใช่ สามารถผ่านมาได้แป๊บเดียว ขอมาแป๊บเดียวแล้วเขาออกไป
บางคนสงสัยว่าจะสวดมนต์บทไหนดีเรนเคยพูดไว้เราจำได้ตอนที่โฟนอินน่ะแล้วเรนบอกว่าสวดบทไหนก็ได้ที่นึกออกที่จำได้ง่ายๆ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จะจะมีวันนั้นที่เราสวดตรงศาลพระภูมิมีสองบท
ค่ะ
บทอะไรกับบทอะไรครับ
จะมีบทพระมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่ แล้วก็มีบทพระคาถาเงินล้านของปู่ฤาษีลิงดำ
อืม
พอความเป็นจริงแล้วอะค่ะ เวลาตายไปแล้ว ท่านพระยมบาลจะถามว่าเจ้าสวดบทไหนได้บ้าง ท่านให้แค่เลือกแค่บทเดียว บางคนสวดเยอะจนจำไม่ได้จะบทไหน สิ่งที่เรนอยากจะแนะนำว่าบางคนหลายๆคนนะคะ สวดมนต์จนลืมนั่งกรรมฐานหรือปฏิบัติสมาธิ
อืมอืม
อืม
บางคนไม่สามารถนั่งสมาธิได้
อืม
เพราะว่า เคยได้ยินคำว่าล้นแล้วไหมคะ
ล้นอืมอืม
ใช่บางคนสวดมนต์จนล้น
อืม
บางคนนั่งสมาธิจนล้น ไม่สามารถที่จะนั่งได้ มีหลายๆบุคคลที่เป็นแบบนี้นะคะ เรนอยากให้อธิษฐานจิตให้ดี และสวดบทคาถาประจำตัว สิ่งที่ตัวเองชอบ และแผ่เมตตาจิต แล้วก็นั่งกรรมฐาน
อืม
ภาวนาตามจิตและความรู้สึก ตามจริตของแต่ละคนว่ารู้สึกแบบไหน บางคนก็พุทโธ บางคนก็สัมมาอรหัง บางคนก็ลมหายใจเข้าออกบางคนก็กำหนดที่จักระตาที่สาม
อืม อืม
จะมีหลายๆคนถามว่าจักระคืออะไร
อืมอืม
นี่คือจักระค่ะจักระคือตาที่สาม
ตรงกลางหน้าผากเราเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะตรงนี้
ให้หมายถึงกำหนดคือยังไงครับเลย
กำหนดคือเหมือนแบบเรากำหนดเพ่งจิตนะคะมือประกบกัน
อ่าอ่าอ่าโอ้นี่วันนี้
วางแนวแบบนี้นะคะ แล้วก็ นั่งหลังตรงต้องนั่งหลังตรงด้วยนะคะ แล้วก็ให้ปลายจมูกจะหลดกับ กึ่งกลางระหว่างท้อง
อ่า
นะคะให้ทุกอย่างอยู่ตรงกลาง บางสถานที่จะเรียกว่าการรับพลังงานจักรวาลนะคะเคยได้ยินใช่ไหมคะ
อืมอืมอืมเคยได้ยินครับ
อืม
คือบางคนที่เหมือนแบบว่ารู้สึกว่าตัวเราเหนื่อยหน้าเหนื่อยตัวเหนื่อย
ครับ
ทำงานมาเยอะรับพลังงานมาเยอะเหนื่อยเหลือเกินชีวิตนี้หรือว่าเจอแต่พลังงานลบ
ครับ
อืม
ให้ลองกำหนดจิตด้วยจักระแบบนี้ดูนะคะและรับเหมือนรับพลังงานธรรมชาติพลังงานจักรวาลดู
อืม
รับรองค่ะคุณหลังจากคุณออกจากสมาธิแล้วคุณจะมีสติมากขึ้นคุณจะมีสมาธิคุณเหมือนคุณจะรู้สึกเหมือนสบายตัวขึ้นหลับสบายขึ้นนอนสบายขึ้น
ช่องส่องผี